สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Sport ช่องที่จะหยิบยกเรื่องราวกีฬาต่างๆ มาเล่าสู่กันฟัง และวันนี้ขอเสนอ ประวัติความเป็นมาของศึกแดงเดือด ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับหงส์แดงลิเวอร์พูล แฟนลูกหนังทั่วโลกต่างตั้งหน้าตั้งตารอเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่อริตลอดกาลระหว่างปีศาจแดงและหงส์แดงลิเวอร์พูล มีแฟนบอลบางส่วนต่างสงสัยว่าทำไมทั้งสองทีมถึงได้กลายเป็นตำนานแห่งความบาดหมางกัน และกลายเป็นคู่อริตลอดกาลเรื่องอะไร วันนี้เรามีคำตอบ ย้อนไปเมื่อศตวรรษที่ 18 ถึง 19 เป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษ เมืองแมนเชสเตอร์เป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรมรุ่งเรืองในการผลิตฝ้ายดิบ ส่วนทางลิเวอร์พูลจัดว่าเป็นเมืองท่าสำคัญอันดับต้นๆของโลก ซึ่งสะดวกต่อการติดต่อซื้อขายสินค้ากับต่างประเทศ กล่าวกันว่าในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 นั้น การค้าขายทางเรือกว่า 40% ของทั้งโลกต้องมาเทียบท่าที่เมอร์ซีไซด์ หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเป็นต้นตอของความบาดหมางระหว่างเมืองลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ ในเวลานั้นแมนเชสเตอร์กำลังเฟื่องฟูสุดขีดในด้านอุตสาหกรรมทอฝ้าย อย่างไรก็ตาม วัตถุดิบสำคัญอย่างฝ้ายดิบนั้นต้องขนส่งผ่านทางเรือเท่านั้น แถมต้องเสียค่าธรรมเนียมมหาศาลให้กับท่าเรือลิเวอร์พูลโดยใช่เหตุอีกต่างหาก สภาเมืองแมนเชสเตอร์จึงแก้เกมด้วยการขุดลอกคลองเดินเรือแมนเชสเตอร์ ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่ทำให้เรือขนฝ้ายดิบสามารถล่องไปยังท่าเรือที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้โดยตรง และไม่ต้องจอดเทียบท่าเพื่อเสียภาษีปากเรือที่เมอร์ซีไซด์อีกต่อไป ทำให้ลิเวอร์พูลขาดรายได้มหาศาลทันที และทำให้คนเมืองลิเวอร์พูลตกงาน จึงกลายเป็นความแค้นเคืองเล็กๆน้อยๆกันในอดีต และนี่คือจุดเริ่มต้นของรอยบาดหมางระหว่างทั้งสองสโมสร ต่อมาจนทั้งสองสโมสรก่อตั้งทีมฟุตบอล และมีการแข่งขันกัน สำหรับทั้งสองทีมนั้นยังคงเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษ และทางลิเวอร์พูลนั้นได้แชมป์ลีกในปี 1963 ถึง 1964 จากการทำทีมของบิล แชงลีย์ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้แชมป์ลีกในปีต่อมา โดยทั้งสองทีมนั้นสลับกันได้แชมป์และไล่บี้บดขยี้กันอย่างมันสลับกันปีต่อปี จากความสำเร็จมากมายของทั้งสองทีม รวมไปถึงจำนวนแฟนบอลที่อาจจะมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ทำให้ศึกแดงเดือดเป็นแมตช์ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอชม โดยตำนานกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ก็ได้เคยกล่าวถึงศึกแดงเดือดนี้ว่า การพบกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลถือเป็นเกมแห่งฤดูกาล มันเป็นเกมการแข่งขันระหว่างสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ต่อมาในยุคหลังทั้งสองสโมสรก็ได้มีการซื้อผู้เล่นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นอีกสิ่งที่เพิ่มมนต์เสน่ห์ให้กับเกมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในสนาม การเชียร์ของแฟนบอลที่มีฟุตบอลอยู่ในใจ ความสนุก ความเร้าใจ ความดุเดือดของเกมมีให้ชมกันอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองทีมต่างก็แข่งกันเพื่อชิงความสำเร็จให้กับสโมสรให้ได้